มา วันนี้สมศรีจะมาทำเนี่ย อย่างนี้ เนี่ยขนมดอกบัว <laughs> สมศรีก็ใส่แป้งข้าวเจ้า สมศรีกิ๋นคนเดียว สมศรีก็ใส่อย่างละเกิ่งถ้วยนะคะ แป้งข้าวเจ้าเกิ่งถ้วย แป้งข้าวเหนียวเกิ่งถ้วย อันนี้มันเยียะง่าย ใผจะเยียะกิ๋นตี้บ้านมันก็ง่ายดีเจ้า มันก็ง่ายดี สมศรีก็รื้อฟื้น นี่เยียะเมินละ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะลืมวิชา <laughs> ลองวิชา นี่เยียะเมินละ กั๋วลืม แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งอะหยังก็ได้ อย่างละเกิ่งถ้วย แล้วก็ใส่น้ำตาล แป้งอเนกประสงค์เกิ่งถ้วย แป้งข้าวเจ้าเกิ่งถ้วย แป้งข้าวเหนียวเกิ่งถ้วย น้ำตาลเกิ่งถ้วย หื้อมันสูตร หื้อมันเต้ากั๋นหมดเลย ถ้ามีถ้วยอย่างสมศรีก็ใจ๊ถ้วยอะหยังก็ได้ ตวงอะ ใจ๊แก้วตวงเอาก็ได้ เกิ่งแก้วอย่างนี้นะ แต่ตวงหื้อมันเต้าๆ กั๋นเด้อ กะทิก็เต้ากั๋นนะ กะทิเกิ่งแก้ว ถ้ามี แต่สมศรีเยียะเกิ่งแก้วนะ จะเยียะแก้วนึ่งก็ได้ แล้วแต่จะใส่ เอาถ้วยตวงก็ได้ แล้วแต่คนสะดวกสบาย แล้วก็น้ำใบเตย ถ้ามีใบเตยก็ใส่น้ำใบเตย ถ้าแป้งเกิ่งก็ทุกอย่างเต้ากั๋นหมดเลย ใส่เกลือหื้อหน้อยเด้อ บ่ต้องใส่นักแล้วมันจะเค็ม มันบ่ลำถ้าเค็ม แล้วแต่คนชอบ โอ้ย หมู สมศรีก็จะคนๆ หื้อมันเข้ากั๋น ใผมีน้ำใบเตยก็ใส่ใบเตย สมศรีบ่มีใบเตย สมศรีก็ใส่กะทิ กะทิก็เต้ากับแป้งนั่นแหละ กะทิแล้วก็น้ำ สมศรีใช้น้ำเปล่านะคะ เพราะสมศรีบ่มีใบเตย เดี๋ยวสมศรีจะใส่สีเขียวเอา ทุกอย่างหื้อมันเต้ากั๋น สมศรีจะทวนกำแต่แป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวนึ่ง แป้งข้าวเหนียวอะ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำใบเตย ถ้ามีน้ำใบเตยก็น้ำเปล่า กะทิ เต้ากั๋นหมดเลยเด้อ ถ้าตวงนะ แล้วก็ผสมผสมหื้อมันเข้ากั๋นนั่นแหละ บ่หื้อแป้งมันเป๋นเม็ด อันนี้สมศรีใส่สีเขียว เพราะสมศรีบ่มีใบเตย นี่แหละชีวิตเมืองนอก อยากกิ๋นหยังก็ต้องหัดเยียะคนเดียว จากตี้คนเยียะหยังมันจ้าง บ่านี้เหรอ จ้างหมดอะ <laughs> ถ้าใผมักหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่สมศรี อันสูตรนี้มันจะพอดีเลยนะ บ่หวานนัก ใส่ทุกอย่างหื้อเต้ากั๋นหมดเลย อันนี้ทอดละ ตั้งน้ำมัน ต้องเอาไฟแฮงเน่อ ไฟก๋างๆ แล้วก็ทอด เทเนี่ยเหมือนสมศรีเทอะ กรุบกรอบนอกนุ่มใน อยู่บ้านก็บ่เกยกิ๋นสักเตื้อนะ ขนมอันเนี้ย แถวบ้านสมศรีบ่มีขายนะ สมศรีก็มาหัดต๋อนสมศรีอยู่ประเทศนอกนี่แหละ ว่าเป๋นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ประเทศนอกน่ะ เอาใผขายอะหยังนี่ ขายของกิ๋นอยู่แล้วน่ะ ลองเยียะผ่อ เปื้อมันจะขายได้ สมศรีหันคนตี้เปิ้นหยัง แถวอะหยังวะ สุพรรณบุรีน่ะ ตี้เปิ้นมาร์เก็ต เปิ้นฮ้องอะหยัง สมศรีก็ฮ้องบ่จ้าง ตี้ตลาด ตลาดเก่า ตลาดใหม่เปิ้นนี่นะ อันเปิ้นเยียะขาย แต่เปิ้นเยียะแผ่นน้อย อันนี้สมศรีเยียะแผ่นใหญ่ ขนมดอกบัว กรอบนอกนุ่มใน ใส่กะทินะมันถึงจะลำ ลองเยียะผ่อ ถ้าใผจะขายก็เยียะกิ๋นผ่อก่อน มันขาดหยัง เฮาจะหื้อมันนุ่ม เฮาจะเยียะจาใด ฝีมือคนเฮามันก็ต้องหัด ต้องเรียนรู้ บ่มีใผเป๋นมาจากต๊องป้อต๊องแม่ คนเฮาต้องเรียนรู้ด้วยตั๋วเอง สมศรีบ่จ้างสักอย่างละเมินนะ เยียะกิ๋นก็บ่จ้าง บัดนี้อะ จ้างหมดกู้สิ่งกู้อย่าง ลองเยียะผ่อ เฮ้ย นี่แหละ คลิปนี้สมศรีก็จบไปแค่นี้แหละ วันหยุดเนาะ บ่ฮู้จะเยียะหยัง กั๋วลืมฝีมือตั๋วเก่า <laughs> คุณสามีบ่กิ๋นสักเตื้อ บ่เกยกิ๋นเลยนะ วันนี้หยิบกิ๋นน่ะ กู้เตื้อบ่เกยเยียะกิ๋น บ่เกยกิ๋น